อ้าวลงรถไปแล้วคุณ Anna ไปไหนเนี่ย คุณ Anna คุณ Anna ชี้ให้ดูอะไรครับโอ้โห
นี่เลยนะคะ นาลที
นี่คืออุทยานแห่งชาติ Nalati นะ ครับ
National Park
อยู่ที่เมืองมันนาลถี แล้วก็ มณฑล Xinjiang Great China นะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A อีกหนึ่งแห่งนะครับ เมื่อกี้จ่ายค่าตั๋วบวกค่ารถไปทั้งหมด 159 หยวน
59 เป็นทริปแบบ2วันนะคะเที่ยวแบบ2วัน
ครับ โอเค ดูนะครับ
บรรยากาศก็
วันนี้ขมุกขมัวหน่อยนะครับฟ้าไม่ใสมากตรงนั้นเป็นสถานี cable car นะครับไปรถกระเช้า ต่อ คือจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีกส่วนหนึ่ง แต่ว่าเนื่องจากเรามีเวลาประมาณแค่วันครึ่งนะฮะเราเลยมาใช้บริการส่วนที่เป็น รถบัสและจุดชมวิวก่อนนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินขึ้นสู่จุดชมวิวนะครับ ตามคุณ Anna ไปนะครับ
มาค่ะ
ครับ Anna ขึ้นมาถึงจุดสูงสุดแล้วเหรอครับ
ค่ะเรามาถึงสถานีที่เป็น ของ cable car นะคะเป็น
ครับ
cable car station
อ๋อตรงนี้ก็จะเป็น จุด
ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิว
นั่ง cable car ข้ามหุบเขานะฮะ กำลังมีเข้ามานะฮะ โอเค
โอเคเดี๋ยวเรามาดูฝั่งสวยงามเลย
แล้วก็ มาดูนี่ครับชมวิวด้านนี้ครับ ภูเขาหิมะ กับทุ่งหญ้านาลตีนาลถีนะฮะ ครับ
วิว 360 องศานะคะตรงนี้
ครับ
วันนี้เรามาก็จะค่อนข้างครึ้มๆนิดนึงค่ะ
ฮะ
นะคะ
บนเขาดูมีฝนหรือหิมะตกอยู่นะฮะเนี่ย
ใช่แล้ว
เราจะเห็นเลยว่าเป็นขาวๆนะฮะ
ผม ฝั่งซ้ายก็จะยังคงมีความเขียวนะคะ
ครับ
ฝั่งขวานี้ก็จะเป็นลักษณะของทุ่งหญ้าสไตล์แพรรี่ละ
ครับ อืม โอเคครับ
โอเค
สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ
สวยงามค่ะ สมกับเป็น National Park ของที่จีนเขาล่ะ
ครับครับ ครับเดี๋ยวขอนั่งชมวิวฟินๆสักพักนะครับก่อนที่จะไปจุด อื่นต่อไปนะฮะ
ครับผม ฝั่งซ้ายจริงๆ
ตอนนี้เรากำลังเดินลงจากจุดชมวิวจุดที่ 1ของวันนี้นะครับ
นางแบบไหม
รถรอเราอยู่ข้างล่างนะครับ
Anna อยู่นี่ค่ะ
ครับ Anna พาไปไหนต่อครับ
เดี๋ยวเราจะไปจุดถัดไปนะคะนี่จุดที่หนึ่ง
ครับต้องขึ้นบัสใช่ไหมฮะ
อุ้ยเห็นวัว สวยงามมาก
แอนนาตาดีฮะ
น่ารักเลยอ่ะ
มีวัวอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยกำลังมีปาร์ตี้กันอยู่ค่ะ แกสซี่ปาร์ตี้
ด้านนี้สีเหลือง วัวกินหมดแล้วครับเนี่ย
ยังค่ะ
<laughs> ด้านนู้นเขียวยังไม่เปิดให้วัวใช้กิน
สังเกตมันจะเป็นหญ้าคนละชนิดแบบชัดเจนนะ
แต่พูดเล่นนะครับ จริงๆด้านนู้นก็มีวัวอยู่นะฮะ แล้วก็มีเกอมีกระโจมอยู่ริบๆฮะ ของคน
มันเป็นความ Amazing ว่าถนนเนี่ยเหมือนจะกั้นตรงกลางเลย ระหว่าง ลักษณะของทุ่งหญ้าแบบสองแบบนะคะ
ครับ ไปครับ เดี๋ยวจะ
ไปกันต่อค่ะ
ไม่ทันฮะ ตอนนี้เป็นเวลา 17 นาฬิกานะครับ ต่อครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนรถบัส ที่เพื่อจะไปจุด ชมวิวจุดที่2ต่อไปนะครับ ข้างทางก็มี ลำธารน้ำใส
ใช่แล้ว
เย็น
ใสมาก
ที่ละลาย มาจากหิมะบนยอดเทือกเขาเทียนซานนะครับ
ค่ะ ขับรถตรงนี้ต้องระวังวัวนะคะ เพราะว่าเป็นเหมือนปศุสัตว์มา อยู่สองข้างเลยถึงแม้มีระบบของรั้วเข้ามากั้น
ครับ
แต่ก็บางตัวก็หลุดออกมาเที่ยว
ด้านนี้ก็มี
นี่ชีวิตของ
คาซักยุทธนะครับ กระโจมนะเป็นโจมของ
ชีวิตของ
ชนเผ่าคาซัก โอเคครับ
ข้างล่างสวยมากค่ะ